นี่ครับพามาชมบรรยากาศที่สวนสมุยจุดชมชมวิวมุมสูงบ้านสะเกดมาหนึ่ง บรรยากาศดีมากต้นมาบาสองต้นทุเรียนนี่โอ้ต้นนี้ต้นต้นชื่อนี้ต้นชื่อเสาธงครับ โอ้ต้นมันสูงครับ ต้นมันตรงสวยโอ้โหวัดประมาณโน้นมีลูกครับ มีลูกอยู่ตรงโน้นบรรยากาศดีมากครับโอ้เยี่ยมสุดยอดเลย ลมพัดเย็นๆครับลมวันนี้แดดไม่ออกครับมาฟ้าครึ้มๆตลอดเลยน่ามาตั้งแต่เช้าครับมามาแต่งตรงนี้ได้หน่อยนะครับ ตัดแต่งตัดตัดแต่งต้นไม้จะแต่งเป็นแนวตรงไปโน่นนะนี่ต้นมะพร้าวนี่ก็เอาออกแล้วเพราะมันตายมันตายยอดยอดด้วนอยู่ก่อน นะ ลงมานี่ลงกระเด็นมานี่ เดี๋ยวไปทำฟืนนะได้นู่น ลงไปดูนู่น นะโอ้โหบรรยากาศดีมาก ตัดต้นไม้ตัดตัดแต่งนะตัดแต่งต้นไม้เป็นเป็นแต่งแต่งแบบว่าแนวแนวแนวตั้งนะสวนแนวตั้งตรงนู่นเลยตรงจุดจุดแดนนู่นตรงมาจากนู่น ตรงมาจากบ้านนะ จนมองเห็นชัดเจนนะมองเห็นสวยๆเลยนะมาเดี๋ยวไปชมกันดูนะนะมาเที่ยวพักผ่อนนะฝังเต็นท์พักผ่อนในสวนบรรยากาศดีมากมีผลไม้ก็มีครับ ผลไม้นี่ก็มาเจ้าเจ้าเจ้าเขียวเจ้าฝานเจ้าเลื่อยเครื่องมือนู่นเจ้าเขียวอยู่นู่น เจ้าเขียวอยู่นู่น จะไปเดินเดินเที่ยวชมนู่น ลูกทุเรียนอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มองเห็น นี่บรรยากาศสวยมากเป็นต้นมะพร้าวเยอะเลย ต้นมะพร้าวเยอะนะ ต้นมะพร้าวเยอะครับ อ่ะ สวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสะเกดครับอ่ะ นะต้นมะพร้าวเยอะวะบนภูเขามีบนเนินเขานี่ต้นมะพร้าวเยอะนะ เราเก็บได้ก็ได้เป็นหลายร้อยเลยนะ นี่ครับ นี่ครับทุเรียน มันมันจะมันจะย้อนแสงหน่อย ทุเรียนเป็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 นพวงเลยเป็นพวงเลยโหเป็นพวงเลยโอ้ยต้นต้นเสาธงนี่กินอร่อยเนื้ออร่อย นั่นเดินเดินเดินเที่ยวดูเดินเที่ยวชมบรรยากาศ เดินเที่ยวชมบน บนต้นไม้นู่นเจ้าเขียวอยู่นู่นไปดูเจ้าเขียวไปดูเจ้าเขียว นี่ครับ ดูต้นไม้เนี่ยใส่บูทหน่อยเดินโหเดินลง โอ้ยลงมานู่น หล่นแล้วดินี่ลื่นเนี่ยลื่นใบนี่เนี่ย เนี่ยใบเตาร้างโอ้โหนี่ นี่นี่นี่ โอ้นี่ เดินได้นะเดินฝึกการทรงตัวนะ นะ ถ้าถ้าถ้าลื่นลงไปก็ไม่เป็นไรเพราะมันเตี้ยมันมันมันเตี้ยมันไม่สูงครับ เนี่ยบรรยากาศดีมากแต่ตอนนี้ไอ้เงาะนี่ก็ออกลูกออกลูก โน่นเป็นพวงเลย เป็นพวงเลย เป็นพวงเลยเป็นพวง ทุเรียน บรรยากาศดีมากครับนะมาเที่ยวชมกันดูนะ บรรยากาศโอ้สุดยอด ได้หน่อยนะครับตอนนี้นี่เจ้าเขียวอยู่นี่โอ้นี่ครับเจ้าเขียวเนี่ยเนี่ยไปต่างตัดได้เกี่ยวเกี่ยวไปเรื่อยนะเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรไปนะเถาวัลย์อะไรเตอได้หมดนะ โอ้บรรยากาศ โอ้สวยมากเนี่ย เห็นเห็นเห็นชัดเจนนะเห็นต้นมะพร้าวเยอะ เห็นต้นมะพร้าวเยอะเอาเอาเอาทางมะพร้าวมาก่อไฟก็สะดวกครับนะ นะเกิดแบบว่ามามากางเต็นท์พักผ่อนเนาะใช้ทางมะพร้าวนี่ก่อไฟเลยเยี่ยมสุดยอดเลยจุดจุดติดเร็วครับนะจุดติดเร็วทางมะพร้าวมันจะลงมาถึงฝนตกก็ไม่เป็นไรนะรู้ดูแลมันจะอยู่อยู่ลอยอยู่ข้างบน นะมันมันจะไม่ไม่เปียกครับนะเอามาได้มันชื้นชื้นพอดีถ้าไปฟันฟุ้งเลยนะฟันฟุ้งแต่ไฟติดครับโอ้โหเยี่ยมมากๆเนี่ยโน่นโน่นฟาดอยู่นู่นฟาดอยู่นู่นใช้สองทางก็ได้แล้วกอกอกองก็ได้แล้วนะนะทำเป็นคบไฟก็ได้ครับ คบไฟส่องสว่างก็ได้ครับโอ้สวยมาก โอ้บรรยากาศเนี่ยเยี่ยมมากนะยังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ บรรยากาศดีมากสุดยอด นะวันนี้สายเที่ยงเที่ยงแล้วจะลงไปทานข้าวแล้ว โอเคเนี่ยยังไงก็เดี๋ยวมาเที่ยวชมกันอีกนะโอ้สนุกนะโน่นบรรยากาศ ภูเขาสวยๆภูเขาสวยๆเห็นภูเขาภูเขาแบบว่าระยะไกลกันระยะไกลกันโอ้สวยๆ บรรยากาศดีมาก มีรอบเลย เอาขึ้นบนโน้นกันนี่นะ นะตรงนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนเห็นภูเขาได้รอบเลย โน่นไปถึงโน้นเห็นเห็นเห็นทะเลไปทางโน้นเห็นทะเลเห็นเห็นเกาะเล็กๆเกาะสี่เกาะห้าสวยๆเลยเยี่ยมเลยนะมาเที่ยวชมมาดูนะพักผ่อน นะพักผ่อนเที่ยวที่ kohsamui แล้วก็ไปเที่ยวทะเลแวะแวะเที่ยวสวนพักในสวนโอ้กางเต็นท์พักผ่อนในสวนได้บรรยากาศดีมากสุดยอดโอ้โหนี่บรรยากาศ นี่บรรยากาศนี่ นี่เอาต้นไม้ลงมาเอาต้นไม้ลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำฟืนได้ไม่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพวกนี้มันจะแตกขึ้นมาใหม่ครับให้ตัดตอสูงมาเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมาใหม่ ตัดแต่งไปเรื่อย โอ้บรรยากาศ สวยมาก โอเคครับ เยี่ยมสุดยอด โอ้เยี่ยมเลย โอเคครับ เอาแค่นี้ครับนี่นี่นี่ ภาพนี้สวยสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายระยะไกลระยะไกลนะ ระยะไกลนะให้ให้เห็นวิวให้เห็นวิวสวยวิววิวต้นมะพร้าวสวยๆเนี่ยมาถ่ายภาพวิวต้นมะพร้าวอะไรถ่ายภาพสวยๆนี่ โอ้เนี่ย ถ่ายภาพวิวต้นมะพร้าวนี่ต้นมะพร้าวสวยๆโอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยบรรยากาศนะนะ นะ นะโอ้โห เห็นชัดเจนเห็นชัดเจนเห็นชัดเจนเลยโอ้นี่ครับโอ้ สวยมากสุดยอดเนี่ย โอ้เยี่ยมนะ อ่าโอเคครับแค่นี้ครับโอ้สุดยอด โอ้เยี่ยมมากๆเนี่ยโอเคครับ